SWIFTONOMIC การจัดคอนเสิร์ตของ Taylor Swift แต่ละครั้งเนี่ยคือมันสามารถ boost เศรษฐกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ จัดคอนเสิร์ตแบบ Taylor Swift เนี่ยสัก10ครั้งไม่จำเป็นต้องใช้ Digital Wallet เลย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยว่ากันว่าเม็ดเงินเนี่ยสะพัด 250 ล้าน US ดอลลาร์จัดที่โตเกียวคนก็เข้ามาชมอย่างหาฝาคั่งเลย Taylor Swift เนี่ยก็ไปจัดคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยคือเขาต้องการให้ประเทศเป็นศูนย์กลางของ MICE พวก Meeting Convention Exhibition นะครับเอาสิงคโปร์เนี่ยเป็น venue ที่จัดคอนเสิร์ต โดยจ้าง Taylor Swift เนี่ย3ล้าน US ดอลลาร์ตัวเลขกลมๆ ต่อ 1 คอนเสิร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่น 6 รอบก็ได้ไป 18 ล้านเหรียญ ก็คือประมาณ 640 ล้านบาทเข้ากระเป๋าเทเลอร์ โดยรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยก็คือเหมือนกับบล็อกเลยว่าไม่ให้เล่นที่สิงคโปร์ไม่ให้ไปเล่นที่ประเทศSoutheast Asia อื่นๆ
ในอาเซียน
ในอาเซียน
ในอาเซียนที่สิงคโปร์ที่เดียวอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก Southeast Asia นั่นแหละ ก็คือมาเลเซีย คนไทยเอง อินโดนีเซียก็คือ สาวกของ Taylor Swift เนี่ยก็ต้องบินไปดูที่สิงคโปร์ มันก็ทำให้ค่าตั๋วค่าโรงแรม บินไปสิงคโปร์ตอนนี้ก็เพิ่มประมาณ 30%ที่นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้ออกมากล่าวสิงคโปร์ได้ทำข้อตกลงมูลค่าถึง 500 ล้าน เพื่อให้ Taylor Swift เนี่ยแสดงคอนเสิร์ต Eras Tour ที่สิงคโปร์เป็นประเทศเดียว ล็อกไว้เลยว่าห้ามไปประเทศไหน แล้วรัฐบาลของสิงคโปร์เนี่ยเขา move เร็ว อีเวนต์สำคัญสำคัญอ่ะรัฐบาลสิงคโปร์ก็รีบจัดทันทีอย่างไม่ว่าจะเป็นฟอร์มูล่าวันปิดเมืองเพื่อมาแข่ง ฟอร์มูล่าวันเพื่อจะนำเม็ดเงินเข้าประเทศ ตัวเลขเม็ดเงินที่คำนวณว่าสิงคโปร์จะได้เนี่ยก็เกือบเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือประมาณเกือบถึง 72,000 ล้าน บาทไทยเลยทีเดียว อันนี้ไม่รวมถึงการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวอีกนะ คือนักท่องเที่ยวจะใช้จ่ายทางด้านกินอยู่กระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะจัดคอนเสิร์ตแบบ Taylor Swift เนี่ยสัก10ครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องดู ไม่จำเป็นต้องใช้ digital wallet เลย คือเม็ดเงินเนี่ยมันสามารถ กระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีคือไทยเราควรจะต้องบริหารงานเชิงรุกทำยังไงเราให้มีความพร้อมทางด้าน การจัดคอนเสิร์ตหรือว่าทางด้านการเดินทางทางด้านความปลอดภัย เพราะว่าไทยเองเป็นจุดมุ่งหมายของด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้ว คนที่เข้ามาเที่ยวเขาก็ไม่ได้กะว่าจะมาแค่ดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวแล้วกลับบ้านเขาก็ต้องเดินทางทำอย่างอื่นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ คือถ้าเรามีสาธารณูปโภคที่อำนวยความสะดวกครบครันเนี่ยเม็ดเงินเข้ามาประเทศอีกมหาศาลถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่เรามี Ed Sheeran หรือว่าเรามี Coldplay Coldplay นี้ก็ไปเล่นที่สิงคโปร์ 6 รอบเหมือนกัน อย่างที่มี Coldplay เนี่ยกับ Ed Sheeran เนี่ยก็มากระตุ้นเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเหมือนกันนะของแรมของไทยเนี่ยก็คือยอดจองก็เพิ่มขึ้นเต็มแทบจะเกือบทุกโรงแรมมาก่อนตรุษจีน แล้วก็ตรุษจีนก็เต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราสามารถ plan ไว้ล่วงหน้าว่าเฮ้ยหลังจากตรุษจีนเนี่ยเราจะเอาอะไรมา มันก็เป็นเหมือนกับอีเวนท์ที่มาเพิ่ม มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ แต่ก็อย่างว่าแหละก็คือประเทศไทยก็ต้อง มีการจัดการเรื่อง การเดินทาง มีการจัดการเรื่องความปลอดภัย ก็คือเราต้องเตรียมพร้อม